ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย วางปากกาอำลาศิษย์มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน นายเกียรติวินัยสุขกำเนิด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก อายุ หกสิบ ปี ประวัติทางการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านกลาง ปัจจุบันชื่อโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเสลภูมิ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนเฉลิมทองวิทย์ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านนาวี อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านหัวคู รวมอายุราชการทั้งหมด สามสิบห้า ปี สอง เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รับเหรียญจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลครูพละศึกษาดีเด่นระดับอำเภอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับเลือกเป็นตัวแทนครูกลุ่มกพอ สี่สมัยติดต่อกัน ความรู้สึกต่อกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร ตามประสบการณ์ที่ได้อยู่ร่วมกันมา ผู้บริหารให้ความเป็นกันเอง สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ด้านบุคลากรในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทุกท่าน ให้ความเป็นกันเอง ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี นางอุไรวรรณ ฉายสุริยะ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงประเสริฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป เจ็ด โรงเรียนบ้านเวียงฝาง ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า โรงเรียนดาราวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระดับอนุปริญญา ปกศสูง การอนุบาลศึกษา วิทยาลัยครูเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี สสบ บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาโท กสม หลักสูตรและการสอน ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านหนองกี่ สุขสำราญ สปอ.หนองกี่ สปจ.บุรีรัมย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านบาโคหนองแคน สปอ.เสลภูมิ สปจ.ร้อยเอ็ด หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนบ้านศรีเสียด สปอ.เสลภูมิ สปจ.ร้อยเอ็ด หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูคศสาม โรงเรียนบ้านศรีเสียด สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงประเสริฐ สพปรอสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูต้นแบบ สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ วิชาภาษาไทย ได้รับรางวัล ครูพระพฤหัสบดี สกสค ร้อยเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความรู้สึกต่อกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร ประทับใจ ชื่นชมบุคลากรในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร ที่มีความรัก ความสามัคคีกัน ร่วมแรง ร่วมใจ ให้คำแนะนำ ปรึกษา ทำงานเป็นหมู่คณะ ช่วยกันขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนมาโดยตลอด นายวิชิต สาลุนา ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ สาม โรงเรียนบ้านบ่อแกนางเลา เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านบ่อแกประเสริฐวิทยาคาร ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านบ่อแกนางเลา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม และอนุปริญญาตรี ปกศสูง เกษตรศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครูผู้สอนการศึกษาผู้ใหญ่แบบเบ็ดเสร็จขั้นพื้นฐาน กศน.ยโสธร รับราชการวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านบ่อแกนางเลา จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ สาม คติในการทำงาน ซื่อสัตย์ ยุติธรรม ทำในสิ่งที่ตนรักให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ความภูมิใจที่ได้สร้างเด็กให้อ่านออกเขียนได้ เป็นคนดีของชาติไทย และภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดินไทย หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู ความรักความผูกพัน ไม่มีวันเกษียณ ด้วยรักจากคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาศิลานคร